ก็มีคนถามอีกว่า ทำไมต้องมีกรุ๊ปเลือดหลายกรุ๊ป ทำไมไม่มีกรุ๊ปเลือดเดียวไปเลย ให้จบๆ เป็นคนเหมือนกันก็มีกรุ๊ปเลือดเดียวไปเลยสิ ให้มันเหมือนกันทุกคน จะได้รับเลือดถ่ายเลือดกันได้ โถทุกคน ถ้ามันจะเหมือนกันทุกอย่างขนาดนั้นมันก็เป็นโคลนนิ่งดิ มันเป็นธรรมชาติที่มันมีสารพันธุกรรมแตกต่างกัน โคตรเหง้าศักราชมาคนละที่ เชื้อสายมาคนละที่ พ่อแม่คนละพ่อแม่ ดังนั้นก็จะมีพวกโปรตีน พวกสารพันธุกรรมอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกัน ดังนั้นตัวกรุ๊ปเลือดก็จะไม่เหมือนกัน สังเกตว่าในละครเห็นไหมในละครอ่ะ เขาเอากรุ๊ปเลือดมาเพื่อที่แบบวิเคราะห์ว่าแบบความเป็นพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยได้ด้วย ก็คือมันเป็นความแตกต่างตามธรรมชาติของมนุษย์โลกเพื่อให้แยกความเป็นคนแต่ละคนน่ะแยกออกจากกันได้ ไม่งั้นถ้าสมมุติว่าเหมือนกันทุกอย่างโปรตีนเหมือนกันเม็ดเลือดเหมือนกัน กลุ่มเลือดกรุ๊ปเลือดเหมือนกัน ก็ไม่ต้องมีหลายคน มีคนเดียว ก็เป็นโคลนนิ่งนั่นเองเนาะ แต่เนื่องจากมันมีความแตกต่างทางพันธุกรรม และคนทุกคนจะมีพันธุกรรมไม่เหมือนกันเลย มันถึงจะแยกออกได้ว่าเป็นคนละคนกัน มันเป็นความแตกต่างทางพันธุกรรม ดังนั้นกรุ๊ปเลือดมันก็จะแตกต่างตามพันธุกรรม มันก็จะมีหลายกรุ๊ปเลือด อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอีกแหละ ถ้ากรุ๊ปเลือดเหมือนกันทุกคนก็จะแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใครค่ะ ดังนั้นมันเป็นความแตกต่างทางพันธุกรรมที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน